สวัสดีจ้า สวัสดีเจ้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่พี่ป้าป้าน้าอา เพื่อนเพื่อน มื้อนี้พาลิลี่มาย่างพี่น้อง แดดคืออิ่มซิมดอก เมืองอากาศ ลิลี่เพิ่นบ่ได้ย่างหลายมื้อแล้วโกลิลี่ ลิลี่เพิ่นบ่ได้ย่างซันตาบ่ได้ย่างหลายมื้อแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะ คริสต์มาสก็ใส่เสื้อคริสต์มาสให้เพิ่นเด้ ลิลี่ you okay ใส่เสื้อคริสต์มาสให้เพิ่นพี่น้องจ้าบ่ได้ย่างสามสี่มื้อตาย ฝนตก นี่ฝนตกหัวก็นี่เด้นี่พี่น้อง เป็นจั่งใดน้อพ่อแม่พี่น้อง ทั่วโลกสำบายดีกันบ่น้อเจ้าค่ะ ยายลีก็สำบายดี พาหมาย่าง มึงดูหั่น พาเพิ่นย่าง บ่ได้ย่างหลายมื้อพี่น้องสามมื้อแล้วฮ้องอยู่แหงแหงอยู่ฝนตก มื้อนี้ยายนาลีก็เลยถือโอกาสพาเพิ่นย่างเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดจ้า ทางเมืองไทยหนาวบ่พี่น้อง ปีใหม่เข้ามาแล้ว สวัสดี สวัสดีกันสุสุผู้สุคนเด้อจ้า คริสต์มาสเมื่อคืนนี่กะ ยายลีก็บ่ได้ไปไสอยู่บ้านเพราะว่าอยู่พี่เพิ่นไม่ออกไปไสเนาะจ้ะเนาะ ลิลี่เพิ่นเหี่ยว ยายลีก็เลยพา มื้อนี้ก็เลยพาลิลี่ออกย่างเนาะจ้า ไอร์แลนด์ตอนนี้ก็อากาศแอมแซมพี่น้องเจ้าค่ะไป อากาศแอมแชมเจ้าค่ะ เลยพาเพิ่นย่าง อืมบางเพิ่นใส่เสื้อ หมาตัวอื่นเพิ่นเขาบ่ใส่เด้อพี่น้องแต่ยายนาลี คริสต์มาสก็เลยซื้อให้เพิ่นนะ มีเดียพร้อมเสื้อตัวหนึงก็เดีย มันเสียงดังเด้ตัวนั้นแง่งแง่งแง่ง มื้อนี้ก็เลยใส่สีแดงวันอาทิตย์เนาะเจ้าค่ะ วันอาทิตย์เจ้าค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันอาทิตย์ที่สดใส สดใสอีหลีพี่น้องตื่นขึ้นมาก็แดดโลด สดใสอีหลี ไปพาเพิ่นย่าง come on ลิลิ ลิลิ come on เฮ้ยเนาะ บ่ได้ย่างหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ปีใหม่เข้ามาแล้วยายนาลีก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ของยายนาลี เอฟ ซี สุผู้สุคน ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเจ้าค่ะ เงินทองไหลมาเทมา สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้อง เข้ามาในครอบครัวเข้ามาในชีวิตของหมู่เจ้า เข้ามาใน ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยรางวัลที่เท่าไหนก็ถูก ขอให้ ต้อนเอ่อปีใหม่มาแล้วต้อนรับแต่สิ่งใหม่ๆเข้ามาใน ในชีวิตเนาะเจ้าค่ะ อันใดที่มันบ่ดีก็ถิ่มไปนำปีเก่าเนาะพี่น้อง ปีเก่าๆก็ถิ่มไปโอ๊ยยายนาลีก็สิล่ม ถิ่มไปนำปีเก่าเด้อเจ้าค่ะ อันใดบ่ดี สิ่งดีๆก็ต้อนรับปีใหม่เปิด เปิดดวงเปิดโลกเปิดชีวิต เข้ามาต้อนรับปีใหม่กันเนาะเจ้าค่ะ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ยายนาลีกับพาลิลลี่ย่าง สิไปทะเลสิไปได้บ่บุจ้าสิไปทะเลกันได้บ่บุพี่น้องเอ้ยไปลิลลี่เร็วๆเอ้ยเนาะลิลลี่นี่สิไปทะเลกันได้บ่บุกับลิลลี่เพราะว่าเมื่อวานนี้น้ำขึ้น น้ำทะเลขึ้นคักมื้อนี้ข่อยสิพาหมู่เจ้าไปทะเลข่อยบ่รู้คือกันว่ามันสิไปได้บ่พี่น้องบ่รู้ว่ามันจะน้ำมันขึ้นบ่หั้นนะยายลีก็บ่รู้เวลาน้ำขึ้นน้ำลงผู้ใดเพิ่นนุ่งเสื้อเอ้ยพี่น้องจ๋าเป็นตาซังแฮงมื้อนี้ก็ว่าสิอาบน้ำให้เพิ่นเด้นี่สาวลิลลี่นี่ยายนาลีโอ้ยอยากกลับบ้านก็จักสิได้กลับบ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหน้าตายายนาลีดูพี่น้องพุ่นเพิ่นย่างมื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้องเอ้ยคนก็สิได้ออกย่างออกอิหยังเนาะอืมคนสิได้ออกย่างออกอิหยังมันแดดเมื่อวานนี่เขาเก็บกดกัน เขาเก็บกดกันเขาบ่ได้ย่างกันเนาะจ้ะเขาบ่ได้ย่างกันหั้นนะเขาอยู่บ้านเป็นวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันวันครอบครัวพี่น้องจ้าวันครอบครัวยายนาลีเก็บฉี่เด้อพี่น้องขี้หมาเก็บขี้หมามันฉี่ก็เก็บเด้อพี่น้องโอ้อยู่เมืองนอกบ่ได้เด้หมาขี้ก็ต้องเก็บขี้หมานะคะบ่ได้เก็บฉี่ลูกเก็บฉี่หมาพี่น้องเอ้ยคักหลาย <laughs> ลิลลี่เพิ่นสิย่างอืดๆดอกจ้าเพราะว่าเพิ่นโตโตอ้วนขึ้นพี่น้องลิลลี่เพิ่นอ้วนขึ้นนะก็สิย่างอืดๆ <laughs> หมาอ้วนเนาะยายลีจ่อยยายลีแบบว่าย่างดุหลาย Merry Christmas เด้อพี่น้องทั่วโลกเพื่อนๆหลานๆพ่อแม่พี่น้องอ้ายพี่สุผู้สุคนก็เลยปีใหม่แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง คุณพระรักษาทุกท่านทุกคน ที่เพิ่นติดตาม เอฟ ซี หรือบ่ เอฟ ซี ก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงโรคผีบ้าผีบอโรคโควิดโคดากนี่ก็มันไปนำลมน้ำแรงไปนำปีเก่าเนาะพี่น้อง ปีใหม่มาแล้วก็มีแต่สิ่งใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่มาแล้วก็มีแต่สิ่งใหม่ๆโรคอีหยังที่มันระบาดอยู่นี่ก็ให้มันไปนำปีเก่าเนาะเจ้าค่ะอย่ามันมากับปีใหม่ ปีใหม่เข้ามาแล้วก็มีแต่สิ่งใหม่ๆเนาะเจ้าค่ะเออ Hello, good morning.
Hey, uh, happy Christmas.
How are you? Happy Christmas you too.
I love the love the love the dog.
<laughs> Yes. <laughs> Happy Smart <laughs> You okay ลิลลี่เขาย่องเขาย่องไว้เขาว่าโอ้ยพวกเจ้าเจ้าคือฉลาดซื้อเสื้อให้หมานุ่งแท้ว่าซั่นว่าเออหั่นล่ะโอเคลิลลี่ let's go let's go อ่าฮะโอ้ยมันก็ย้อนแสงพี่น้องเจ้าขาอืมย้อนแสงแฮงไปไปลูกไปโอ้ยหานาทีเรามาเบิ่งหน้ายายลีพี่น้องจ้าโอ้ยตายตายตายแดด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 มาเบิ่งหน้ายายลีลูกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลิลลี่เดี๋ยวก่อนไปลูกไปสวัสดีจ้ายายนาลีมึงดูมันย้อนแสงพี่น้อง <laughs> สวัสดีเจ้าค่ะเพื่อนเพื่อนแม่ป้าน่ะอาสุคนพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อโอ้ยขึ้นฮอดเมืองไทยเด้ปีใหม่มาแล้วลูกหลานสุขุสุคนก็คือจังสิพ่อแม่พี่น้องต่างจังหวัดก็จังสิพากันกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะซุมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็เลยเฮ็ดงานอยู่ไสก็ได้เนาะพี่น้องคือจังสิพากันขับรถกลับบ้านกันค่อยๆไปเด้อพี่น้องจ๋าค่อยๆไปค่อยๆขับรถติดก็ค่อยๆไปอย่าอย่าไปฟ้าวเมื่อยก็หยุดพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะไปปลอดภัยซุมื้อนี่โรคก็แฮ่งระบาดอยู่บ่เซาโรคนั่นโรคนี่แย่กันทั่วโลกพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ต่างแดนบ่ว่าอยู่มันย้อนแสงพี่น้องมันย้อนมันย้อนแสงจ้ายายนาลีก็เลยก็เลยแบบว่าย่างสู่แสงตะเวนไหมพี่น้องจ้าไปทะเลว่าสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งทะเลนำข่อยนี่แหละไปเบิ่งทะเลนำกันเนาะเจ้าค่ะเนาะว่าเป็นจั่งใดน้ำขึ้นหรือน้ำลงคันน้ำยาคันน้ำมันหลายนะยายนาลีก็สิบ่ได้ลงไปเด้พี่น้องเจ้าค่ะคันน้ำหลายเนาะฝนตกหัวกระเซ้าได้พี่น้องเนี่ยเปียกในถนนน่ะฝนตกหัวกระเซ้าพายุมื้อนี้มันบ่ตกหมดมื้อมันตกเป็นเวลามื้อวานนี่โอ้ยตกคักตกแน่หนามืดตาลายแม่นหยังลูกแม่นหยังตกคักตกแน่มึนหูมึนตาก็บ่ได้ไปใส่ก็บ่ได้ยังว่าข้อยก็งึดหลายโอ้ยยายนาลีลืมเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาเอาแล้วเอาเอาเอาลืมเอาโทรศัพท์มาก็สิย่างไกลบ่ได้ซั่นตัวบัดนี้โอ้ยเอามาก็มาเครื่องเดียว <laughs> พี่ป้าเอ้ยพาหมู่เจ้าย่างไปทะเลซื่อๆดอกพี่น้องแล้วก็สิกลับไปเบิ่งทะเลกันว่าเป็นจั่งใดไปเบิ่งรีวิวทะเลกันเนาะเจ้าค่ะโอ้ยมันส่องอันนั้นบ่ได้พี่น้องมันสู่แสงตะเวนยายนาลีลืมเอาเกาะไอ้อันนั้นมาแว่นตาลืมเอาแว่นตามาเจ้าค่ะ มารับเอาไอ้ อิหยังนี่ ออร่า จากแสงพระอาทิตย์ แต่เช้าก่อนหมู่ ผัวก็บ่ทันได้ตื่นลูกก็ทันได้ตื่น แม่ย่างก่อนหมู่แล้ว พากันนอนตื่นสวยแล้วพ่อแม่ลูก พ่อลูก ยายนาลีก็พาอีลิลี่ย่างเพราะว่ามันฮ้อง มันแหละมันอยากย่างพี่น้องยายนาลีก็เลยพาลิลี่ย่างเนาะเจ้าค่ะ พาลิลี่ย่างแต่เช้า เออ คนก็ใส่แมสอยู่ที่พี่น้องเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่มา คนก็ใส่แมสกันอยู่ โอ้ ย่างไปฮอดหน้าทะเลก็สิ พาหมู่เจ้าย่างกลับกับพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำทะเลกัน ยายนาลีก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย วันนี้สิตั้งใจลงแล้ว เพราะว่าบ่ยากแล้วเลยคริสต์มาสมาแล้ว คริสต์มาสปีนี้ก็ บ่ได้ไปไสเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่น ให้เจอกันเอ่อจากครอบครัวบุข้อยก็จำบ่ได้ สี่ครอบครัวคือจั่งใด ยายนาลีก็เลย ปู่กับย่าเพิ่นก็เลยอั่นโอ๊ยผัวข้อยอยากไปคือหยังปู่กับย่าเพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องมาดอก มันเสี่ยงเออ มันเสี่ยงว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยกินเรือนไผเรือนมันโอ๊ยสำบายยายนาลีแฮงคัก ปีนี้บ่อยากไปไสพี่น้องเพราะว่าโรคมัน ระบาดสายพันธุ์ใหม่น่ะก็บ่อยากไปชุมนุมกันเนาะ ก็ย่ากับย่ากับอาก็มามื้อใดเพิ่นมาเอาของขวัญ ของขวัญคริสต์มาสปีนี้ยายนาลีก็ ก็ได้ของหลายอย่างอยู่จะบ่เมื่อวานลืมรีวิวพี่น้อง ยายนาลีก็ได้ของหลายอย่างอยู่น้องปัวก็ซื้อ ซื้อของให้แม่หลายอย่างอยู่ ซื้อสร้อยแม่เส้นหนึ่ง ลูกเขยซื้อสร้อยให้เส้นหนึ่ง ยายนาลีอยากได้เนี่ยเส้นนี้ ยายยายนาลียายลีอยากได้ตะโดนแล้วไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งเขา สงสัยเขารู้เนาะลูกสาวมันสิรู้ ผัวก็เลย ลูกเขยก็เลย ซื้อให้เส้นหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยอยู่พี่น้องเส้นน่ะ ยายนาลีไปเบิ่งน่ะมันมันสลักชื่อพร้อม สองร้อยยูโรอยู่ประมาณนี้แหละ เอ่อ ลูกเขยซื้อซื้อสร้อยให้ยายลีแล้วก็ซื้อ อ่าที่ที่วอร์มที่วอร์ม เท้าที่วอร์มเท้าแล้วก็อ่า น้องน้องน้องปอก็ซื้อรองเท้าบูทให้แม่ เอ่อบ่แม่นน้อง ยาย <laughs> ก็สิเป็นเงินแฟนเพิ่นนั่นล่ะเนาะน้องปอเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงาน ก็ซื้อของให้แม่หลายอย่างอยู่ก็สิหมดหลายร้อยอยู่ ยายนาลีก็ซื้อให้ลูกคือกันจ้า ซื้อน้ำหอมซื้อของใช้ แล้วก็ให้เงินหลานน้อยร้อยหนึ่งเมื่อวานนี่ เพราะว่าอันปีปีหนึ่งเที่ยหนึ่งเนาะ ให้เพิ่นไว้ถ้าซื้อนมซื้อหยังนั่นล่ะ เฮ็ดงานคนเดียวแล้วก็ เวลาก็ตัดลงมาแล้ว ได้เฮ็ดแค่อ่า ได้เฮ็ดแค่ เข้าเข้าเจ็ดโมงเช้าเข้าเข้าเก้าโมงเช้าเลิกสองทุ่มหรือสี่ทุ่มบุเขาตัดเขาตัดเวลาไหมพี่น้องบ่ได้เต็มที่ ภาษีก็เสียแพงเฮ็ดงานคนเดียวตาย เฮ้ย ยายนาลีกะ ก็เลยให้หลานใส่ใส่ซองให้หลานร้อยหนึ่งแต่ว่าของขวัญจากผัวน่ะบ่จ้า ของขวัญจากพ่อใหญ่ยายนาลีบ่ยายลีบ่ทันรู้ว่าเพิ่นให้หยังเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ให้เป็น เพิ่นซื้อพระ เออเออเพิ่นบูชาพระให้ยายบูชาพระให้ยาย สององค์เนาะจ้ะเนาะเอามาไว้ ซื้ออยู่ร้านไทยอยู่ดับลินนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นบูชาให้สององค์ ตอนนั้นมันก็ร้อยร้อยกว่าอยู่ ยายก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นเพิ่นให้อันนั้น แต่ส่วนมากเพิ่นสิให้ปีนี้เพิ่นสิให้เป็นเงินมั้งพี่น้องยายก็บ่รู้เนาะ ว่าหลังคริสต์มาสนี่ ขอเงินแล้วเอ่อกลับบ้านขอแล้วห้าพันบ่รู้ ขอแล้วไว้แตะโดดแล้วล่ะพี่น้องจ้ายายบ่ขอยายบ่ขอหลายยายขอห้าพัน เพิ่นก็ว่าสิให้อยู่ดอก ก็สิให้ส่ำนั้นล่ะ ยายก็สิกลับบ้านเมืองไทยพี่น้องเอ้ยคิดฮอดแม่ เดือนกุมภาว่าซั่นบ่รู้ว่า มันบ่แน่นอนพี่น้องบ่รู้ว่าโควิดมันสิไปฮอดไสนะ บ่รู้โควิดว่ามันสิระบาดจั่งใดเนาะมันวางแผนบ่ได้เป๊ะๆดอกพี่น้องเอ้ย คันแม่น คันแม่นโควิดระบาดหรือเพิ่นล็อกดาวน์ ก็บ่ได้ไปคือเก่า <laughs> Hello Dalek good morning Merry Christmas Merry Christmas Jerry how are you Oh my God Lily
Behave. Please, Amber, Amber,
Lily
Amber, sit,
Lily
sit.
Lily <laughs> Oh
Hello. <laughs>
see you later bye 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 แล้วพี่น้อง ยายนาลีก็สิฮอดหน้าทะเลแล้ว ฮอดหน้าทะเลแล้วเจ้าค่ะ โอ้ลิลี่ easy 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 ลูก easy มันมาแล่นำก้นหมาเด้พี่น้องจ๋า พ่อหมู่พ่อใหญ่จอนโอ้ยน้ำทะเลขึ้นหลายพี่น้อง น้ำทะเลขึ้นหลายหลาย Oh my god หลายน้ำทะเลขึ้นหลายแฮงคัก น้ำทะเลขึ้นหลายแฮงคัก เฮ้ย ยายนาลีมาฮอดหน้าทะเลแล้วพี่น้องจ๋า มาเขาเหลียวเบิ่งอีหลีหลายหลายเพราะว่าเขา เขาบ่ใส่เห็นหมาเขาบ่เขาบ่ใส่เสื้อ โอ้ น้ำทะเลขึ้นดำปื้อๆเลยพี่น้องเจ้าค่ะเห็นบ่ โอ้ข้อยสิรีวิวทะเลหมู่เจ้าเบิ่ง มาฮอดหน้าทะเลแล้วพี่น้อง ถึงหน้าทะเลแล้วเจ้าค่ะ บ้านข่อยมันติดทะเลคนหลายๆแต่ข่อยบ่ไปดอก คนหลายแฮง ป๊าดคนมันแดดเนาะ มันแดดคนก็เลยหลายพี่น้องจ๋า อือ ป๊าดคนหลายหลายพี่น้องพู้นน่ะ คนหลายบ่ หน้าทะเลน้ำมันลงน้ำมันลง น้ำลงพี่น้องบ่เห็นดอก อีหลีเนาะ พุ่นน่ะพี่น้องหน้าทะเล พู้นคนหลายหลาย เห็นบ่ คนก็หลายเจ้าค่ะ เอ้อ สู้แสงบ่ได้ ยายนาลีสู้แสง คนหลายพี่น้อง คนหลายแฮงค่ะ หน้าทะเลคนหลายหลาย ยายนาลีก็บ่มีอิหยังพี่น้องจ๋า คนหลายแฮงคักอีหลี น้ำก็ลง มืดแน่จักหน่อยพี่น้อง ขอโทษจ้า เห็นบ่พี่น้อง น้ำ โอ้ สู้แสงอีเกิ่งบ่ได้ แสงแสงตะเวน เพิ่นน่ะลิลลี่เพิ่น เขาเห็นหมาข้อยเขาก็อั่น เพิ่นก็พากันป๊าดคือเป็นตาฮักแท้ โอเคจ้า คลิปนี้ยายนาลีก็บ่มีหยังพี่น้อง ยายนาลีก็มารีวิวอ่าหน้าทะเลให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ฮอดทะเลแล้ว ยายนาลีก็สิกลับบ้าน ยายนาลีก็ขออวยพรอีกเทื่อหนึ่งขอให้ เอฟ ซี ของยายลีร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ปีใหม่เข้ามาแล้วขอให้รวยทั่วหน้าเด้อจ้าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นเด้อ เงินทองไหลมาเทมาเด้อเจ้าค่ะ รวยรวยรวยจ้า สวัสดีจ้า